สวัสดีครับวันนี้เราก็อยู่กับร้านเจ๊หนึ่งเช่นเคยนะครับเดี๋ยวเรามาดูเมนูแรกเลยนะครับกับเมนูยกร้านอีกแล้วนะครับ ยกร้านอยู่ที่ 1,100 บาทนะครับสำหรับคนที่ยังไม่รู้นะครับ สวัสดีครับเจ๊หนึ่ง
สวัสดีค่ะ
มาประเดิมกับยกร้านเลยนะเปิดกล้องนะครับ ยกร้านเขาไม่เอาอะไรเจ๊หนึ่ง
ไม่เอาไข่แมงดาไม่เอาไข่เยี่ยวม้าส่วนไม่เอาไข่เยี่ยวม้าเราจะซดกุ้งสดกับกุ้งสุกไปให้
ก็คือไม่เอาอะไรเราก็จะเพิ่ม
ไข่แมงดา แต่ลูกค้าขอเป็นไข่ปลาไปแล้ว
ขอไข่ปลาไปแล้วนะ วันนี้ไม่มีมะม่วงอีกแล้วเจ๊หนึ่ง
จ้ายังไม่มีเลยสั่งก็ไม่ได้สักวัน
แพงไม่ว่าไม่มีด้วยนะ
ไม่มีของค่ะ เราก็กินข้าวโพดไหลบัวกันไปก่อนนะคะ
สำหรับคนที่ถามวันหยุดนะครับ ร้านเจ๊หนึ่งหยุดทุกวันจันทร์อังคารนะครับเปิดร้านตั้งแต่ 4 โมงถึง 2 ทุ่มครึ่งนะครับ ไม่รับโทรจองคิวนะครับต้องมาจดเองหน้าร้านนะจ๊ะ ทางร้านไม่รับโอนนะครับ รับเป็นเงินสดนะครับเพราะว่าไม่มีเวลาเช็คด้วยนะครับ เวลายุ่งๆมามันไม่ทันนะครับต้องขออภัยในความไม่สะดวกด้วยนะครับ ไม่เข้าโครงการรัฐทั้งสิ้นเลยนะเจ๊หนึ่งนะ
ใช่ค่ะคนละครึ่ง
คนละครึ่งก็ไม่เข้านะครับเพราะว่าเช็คไม่ทันนะครับเวลารีบๆนะครับ ต้องขออภัยด้วยนะครับ สำหรับคนที่ถามว่ามีคนละครึ่งไหมนะครับ ยกร้านไม่เอาอะไรเจ๊หนึ่ง
ไม่เอาไข่ ไข่ปลาไอ้ไข่แมงดา
ไม่เอาไข่แมงดา
แล้วก็ไข่เยี่ยวม้า
ก็เพิ่มเป็น
กุ้งสุกกับกุ้งสดนะคะเพิ่มให้แทนอย่างละครึ่งแล้วก็เพิ่มไข่ปลาเป็นพิเศษไปค่ะ เสร็จแล้ว คิวที่เท่าไหร่คะ
คิวที่5
รอเลยเดี๋ยว3 4 2บินถึง เอ๊ะโทรหาน้องบิวน้องบิวไปธนาคารกันอยู่มั้ง
สำหรับทางร้านไม่มีโต๊ะให้นั่งนะครับ ลูกค้า บางทีต้องเอาเสื่อมาเองนะ หรือว่านั่งริมชายหาด
ร้านเราเป็น walk in walk in <laughs> ร้านเราเป็นลักษณะ
ก็ได้นะครับ <laughs>
walk in ค่ะเดินหาที่นั่งเองเลย
สองมือเหรอเจ๊หนึ่ง พอ
นี่จ้า
เรียบร้อยนะครับกับยำยกร้าน 1,100 บาทนะจ๊ะ เมนูต่อไปจ้า
น้องน่าจะมาสัก4 คน
ฮัลโหลยำได้แล้วนะคะคุณบิว
ยิ้มหน้าสบตาเห็นเบอร์เจแล้วยังจะรับอีก
อ้าว
<laughs> แซวเล่นน้องไม่รู้หรอกว่าเบอร์เรา คิวที่3ปูม้ากุ้งสดของหนูเนาะ เป็นพิเศษนะคะโอเคเอาผสมเป็นทูโทนไหมลูกเอาสดอย่างเดียว เป็นพิเศษหมึกหรือไข่หรือว่าเพิ่มทั้งสองอย่าง โอเคเอาตัวใหญ่เลยไหมล่ะ ไม่ต้องไปเพิ่มมันให้รู้เรื่อง ใหญ่ให้ไม่รู้แล้วเรื่องแรกไปเลย
เจ๊หนึ่ง เจ๊หนึ่งใส่ไซส์ใหญ่มันอยู่ที่เท่าไหร่เจ๊หนึ่งวันนี้หมึก
350ค่ะ แต่ใหญ่จุกนะใหญ่จุกนะ
350 บาทนะครับ
กินต้องอ้าปากกว้างๆนะปลาหมึกเจ๊อะ ปฏิปดอยในการกินไม่ได้ต้องอ้ากว้างๆ ปลาร้าได้นะลูกเนาะ รอบนี้อนุญาตให้น้องอยู่บอกน้องแล้ว แล้วกุ้งสดนะคะธรรมดาเนาะ กุ้งสดพิเศษต่อลูก ได้นะ สวัสดีค่ะ ว่าไงหลานสาว
หนึ่งวันนี้มียอดเข้ามาบ้างยัง
นี่350จ้ะเท่าไหร่ไม่รู้ดูให้หน่อยดิ มี2ยอดอ่ะ
อันนี้เมนูอะไรครับเจ๊หนึ่ง
ฉันจดไปยอดนะอันนี้ปูม้าพิเศษกุ้งสดพิเศษค่ะ
ต้องสู้เสียงเพลงหน่อยเดี๋ยวมันเข้าไงเจ๊หนึ่งนะ
นี่เลย
<laughs>
พิเศษทั้งสองอย่าง
กุ้งก็พิเศษเหรอ
ใช่ค่ะ
โอ้ เต็มหม้อนะเจ๊หนึ่งนะ
เอาเรื่องค่ะเอาเรื่องเผ็ดเอาเรื่องเผ็ดเอาเรื่องหรือเผ็ดเอาใจอ๋อตกใจ
เอาเรื่องค่ะ เผ็ดพอดี <laughs>
โอ้ดังสู้ไข่เจียวไม่ได้เลยอ่ะเคาะอ่ะ
ไข่เจียวขมเลยอ่ะ
เออโป้งเป้งโป้งเป้งโป้งเป้งตีแข่งเลยอ่ะ
ใส่หัวหอมนะครับใครไม่ใส่ก็บอกแม่ค้าได้นะครับ
ของฟิวกระเป๋าส้มอ่ะของน้องกระเป๋าดำ นี่เลยค่ะ
เรียบร้อยนะครับโห
ปูม้าพิเศษกุ้งสดพิเศษนะคะ
จ้า
จากกับเมนูนี้อยู่ที่450 บาทค่ะ
จ้าเมนูต่อไปจ้าต่อไปเลยนะครับกับเมนู
หมึกไข่ไข่ปลาค่ะ หมึกไข่ไซส์พิเศษนะจ้ะอันนี้350ค่ะ
ไซส์นี้อยู่ที่ไหนเจ๊หนึ่ง โอ้ตัวเดียวนี่คือเต็มหม้อเลยนะ อลังมาก หมึกไข่ในยำแซ่บก็อร่อยนะครับสำหรับคนที่ยังไม่เคยทานนะครับยำแซ่บก็คือใส่ทั่วนะครับจะเป็นลาบนะ สำหรับหมึกไข่ไซส์นี้นะครับอยู่ที่350 บาทนะครับพร้อมยำนะครับ
มีใหญ่ถึง400นะแต่บางวันนะคะ
แต่ไม่ค่อยจะมีนะ
จ้าน้อยค่ะ
สั่งไม่ได้นะครับเพราะว่าบางวันอาจจะไม่มีนะ
แล้วแต่วันช่วงนี้หมึกแพงด้วยหายากด้วย
เพราะว่าเป็นหน้าลมนะเจ๊หนึ่งนะ
ค่ะ
แต่ส่วนมากเราก็มีทุกวันแหละหมึกแต่ว่าจะไซส์เล็กไซส์ใหญ่
ได้มากได้มากได้น้อยด้วยค่ะบางวันก็มีนิดเดียว มีไม่กี่โล
เพราะว่าเรามีใต้โต๊ะกับแม่ค้าใช่ไหม
<laughs> ไม่มีค่ะ
คือแม่ค้าล็อกไว้ให้นะ
จ้าเขียนสั่งตรงนั้นแหละค่ะลูกค้า เขียนชื่อใส่เบอร์โทรค่ะเดี๋ยวหนูยื่นบัตรฉีกแล้วก็ยื่นมานะคะเดี๋ยวมีบัตรคิวให้ค่ะ ใส่รายละเอียดให้ครบนะคะ
ไม่หมดหรอ
ยังไม่หมดน้องมีไข่ปลาด้วย เปลี่ยนใจได้นะคะ
เรียบร้อยนะเจ๊หนึ่งนะกับเมนู
จ้า หมึกไข่ไซส์พิเศษไข่ปลาค่ะโพดไหลนะคะ
นี้อยู่ที่เท่าไหร่ครับ
อันนี้450 บาทค่ะ
เมนูต่อไปนะครับเจ๊หนึ่งกับเมนู
หมึกไข่กุ้งสดนะคะแซลมอนไข่ปลาค่ะ
ชุดนี้อยู่ที่เท่าไหร่ครับ
แล้วก็ มีไข่เยี่ยวม้าเค็มด้วยค่ะ อันนี้450 บาทค่ะ แล้วก็มีไข่ปลา
ไม่หมดนะ
ไข่ปลาค่ะ ไข่เยี่ยวม้าค่ะ
ไข่เยี่ยวม้าต่อนะจ๊ะ ไข่เยี่ยวม้าก็นึ่งมาแล้วนะเจ๊หนึ่งนะ
นึ่งค่ะนึ่งแล้วเรียบร้อยค่ะ ทานได้อร่อยไม่คาวค่ะ
ไม่ว่าจะเป็นไข่เยี่ยวม้าไข่แดงเค็มนะครับผ่านการนึ่งแล้วนะจ๊ะ
ไข่เยี่ยวม้าไข่ปลาแล้วก็มีแซลมอน
เคยเห็นเจ๊หนึ่งเอาไข่เยี่ยวม้าสีทองมาเดี๋ยวนี้ไม่มีแล้วหรอ
มีค่ะแต่ต้นทุนมันสูงแล้วก็ มันไม่ค่อยมีของให้ด้วย มันเป็นไข่เยี่ยวม้าแบบไม่ปลอดสารพิษอะค่ะปลอดสารตลอดอะไรพวกนี้ค่ะ
คือตอนนี้ทางร้านที่จะขายวัตถุดิบก็คือปลาทูนะเจ๊หนึ่งนะ
ใช่ค่ะหน้าลมเราไม่ค่อยมีไซส์ใหญ่อะค่ะเราก็เลยไม่ได้ทำ
เรียบร้อยนะจ๊ะ
จ้ะ
เมนูต่อไปจ้า
อ่า นั่นแหละเพราะว่าไม่ได้แจกบัตรคิวตั้งแต่แรก
เจ๊หนึ่งเมนูเลยจ้า
อันนี้หมึกไข่ค่ะ หมึกไข่แซลมอนกุ้งสดค่ะ นี่ แบร์ไม่ทันแล้วเดี๋ยวแบร์ตัวใหม่
<laughs>
มีแล้วเขาเอาใหญ่2ตัวเมื่อวานพี่หนึ่งมี5ตัวเจ้าเดียวเหมาหมดเลย เอากลับไป อะไรนะ อันนี้หมดเลย สมุทรสาคร เขาสั่งมาหลายคนไงเขาก็ดิวไปหมดเลย
กลับชุมพร
ใช่ อันนี้หมึกไข่กุ้งสดแซลมอนนะคะ ไหลบัวข้าวโพด นี่ค่ะ แซลมอนนะคะ ใหญ่สะใจไหมล่ะ
เยิ้มเลยนะ
จ้าแล้วก็แซลมอนนะคะ นี่จ้ะ หมึกไข่กุ้งสดนะคะ
สองมืออะไรจ้ะแม่ ชุดนี้อยู่ที่
นี่เลย <laughs> 400 500 บาทค่ะหมึกไข่มันจะอยู่ที่350
จ้า
บาทไงคิดก่อนยังนึกไม่ออก แล้วก็ต่อด้วยนะคะไข่แมงดาไข่ปูผักรวมค่ะปลาร้า ไม่เอาให้มันครบ3ไข่เหรอไข่ปลาไม่ทานเหรอ อร่อยนะของพี่อ่ะไม่คาว
เป็น signature ของร้านนะตอนนี้ไข่ปลา
ใช่คู่แข่งกับหมึกไข่เลยนะพี่หนึ่งบอกให้แล้วมันหนึบไม่แข็งเกินค่ะเรื่องคาวการันตีได้ ลองนะ เราจะติดใจ มันต้องมีครั้ง3ครั้ง4ครั้ง5แน่ <laughs> เคยกินแล้วมันเหม็นคาวใช่ไหม ของพี่หนึ่งมันจะหนึบหนึบมันมีกลิ่นปลาน้อย คือความคาวอ่ะจะน้อยลง อันนี้คือเป็น3ไข่ ผักรวม
ผักรวมก็คือมี2อย่างนะ
<laughs> วันนี้มีแค่2อย่างเพราะมะม่วงขาดแคลน
ข้าวโพดกับไหลบัวนะครับ
แล้วชุมพรมีไหมคะมะม่วงตอนนี้ <laughs> โชคอนันต์อยากได้มาก
แม่เอารองเท้าลูกมาไหม
ไม่ได้เอามาลูก ใส่ผ้าใบไว้ก่อนแม่ลืม ขับรถออกมาแล้วลืม คิวที่6ต่อไปรอเลยนะคะ ไปไหนมาแล้วให้มันครบสูตรให้ครบ3ไข่ เรากินไข่ที่4ไปแล้วไงหมึกไข่เรากินอยู่แล้วเรากินนอกใน4ไข่ไง จ้าอันนี้เมนู3ไข่ค่ะโคตรไหลนะคะ
เมนูนี้อยู่ที่เท่าไหร่ครับเจ๊หนึ่ง
350ค่ะ3ไข่ของเรานะจ๊ะจ้าจัดแน่นจัดจุก แล้วก็เมนูต่อไปนะคะหมึกไข่ยำแซ่บคือลาบหมึกไข่
หมึกไข่ยำแซ่บก็คือลาบนะครับสำหรับคนที่ไม่รู้เนาะ
ใช่
ถ้าลงท้ายด้วยแซ่บนะครับ
อันนี้คือ เมื่อก่อนเราที่หนึ่งทำคอหมูย่างพอมีสนาทีขึ้นเราก็เปลี่ยนเมนู <laughs> ได้ค่ะไม่มียังไม่พอหรอกค่ะลูก
เหมือนอัดอั้นมานานอะนะ
<laughs> ไม่ยืนดูแล้วอันนู้นก็อยากกินนี่ก็อยากกินใช่ไหม เดี๋ยวแซลมอนเราใส่ข้างบนนะอันนี้ข้าวคั่ว อุ้ยหก <laughs> ตกใจ
ใครช่วยหน่อยใครช่วยหน่อย
ตกหินตกหิน
ไม่เป็นไรปล่อยเลยพี่
ตกหิน
เอาเหรอ
ฟิวมาช่วยอาตัช่วยอาเต้ก่อน ไม่ต้องกั้นไม่ต้องตั้งแล้ว ได้แล้วได้แล้วไม่ต้องใส่ก้อนหินแล้วลูก เดี๋ยวเสี่ยวของลูกค้าหล่น
ยำแซ่บหมึกไข่นะครับไซส์นี้350 บาทนะครับพร้อมยำนี่นะใช่ไหมเจ๊หนึ่ง
ใช่ค่ะแล้วก็เพิ่มแซลมอนอีกนะคะลูกค้าบอกไม่พอ สั่ง3กระปุกเท่ากับยำยกร้านเลยอ่ะ
สวัสดีครับ
เดี๋ยวนะแป๊บหนึ่งนะคะ จ้าอันนี้แซลมอนเพิ่มหมึกไข่นะคะเป็นยำแซ่บนะคะ เลยจ้าเดี๋ยวต่อไปค่ะ
เมนูต่อไปนะครับจะเป็นชุดแยกน้ำนะครับ
ไม่อยู่ก็เลยไม่ถามว่าจะเอาตัวใหญ่เปล่าหมึกไข่ใหญ่เยอะ ไหนๆกลับแล้วพกของใหญ่กลับบ้าง แม่ขับ อ๋อ
อันนี้จะแยกน้ำพร้อมทานนะครับ
พ่อกินคนเดียวเลยเหรอ5 กระปุกเนี่ย อ๋อ
เขาเคยมาสั่งแล้วไหม
เมื่อวานนะ เก๋มากินเมื่อวานนี้แต่ได้คิว10
เมื่อวานก็มา
กว่าไง เออ
วันนี้คิวที่7ปะ ไม่เบื่อนะ ไม่เบื่อ อ๋อ เดี๋ยวเรามาปิดกับเมนูแยกน้ำกันเลยนะครับฝากติดตามเพจเจ๊หนึ่งแซ่บตามปากด้วยครับแล้วตอนนี้เจ๊หนึ่งก็มีสินค้าใหม่นะครับ เข้าไปดูหน้าเพจกันได้นะครับ
อันนี้ยำแซ่บด้วยนะ อันนี้250ยำแซ่บเหมือนกัน
เรียบร้อยนะครับ สำหรับวันนี้ผมเจ๊หนึ่งก็ต้องขอตัวลาไปก่อนนะครับแล้วเราเจอคลิปต่อไปนะครับสำหรับวันนี้บ๊ายบายจ้า อันนี้น้ำยำของชุดตะกี้นี่นะเจ๊หนึ่งนะ
ใช่ค่ะเป็นชุดยำแซ่บด้วย แล้วเอาอะไรจ๊ะคนสวย เพิ่มไข่แทน ได้เลยเอาปูม้าปูม้าใส่ไหม โอเคปลาร้าไหม ปูม้าไข่ปอไข่ยอปูม้าไข่